สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ Magrood จะมาแปลข่าวให้ฟังนะคะ แล้วเป็นการทดลองแบบใหม่นะคะ Magrood จะเปิดเสียงให้ อ่า นักเรียนฟังนะคะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงช่วยบอก Magrood นะคะ จะเปิดเสียงคลิปข่าวนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตโปรโมท ขออนุญาตฝากนะคะ เพจของเพื่อน เป็นแม่ของเพื่อน Magrood นะคะ เพจนี้ค่ะ Art by Saraskat นะคะ เพจนี้นะคะ ถ้าว่างช่วย อ่า ไปเยี่ยมชมเขาด้วยนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นะคะ บอกข่าวเฉยๆนะคะ พรุ่งนี้ Magrood จะไปดูงานแสดงศิลปะนะคะ ที่นี่นะคะ มันจะมีคำว่างานแสดงนะคะ งานแสดงศิลปะเขามีสองคำนะคะ คำว่า vernissage vernissage ที่เห็นตัวสีชมพูนี้นะคะ หรืออีกคำหนึ่งคือเขาเรียกว่า ศิลปะเขาเรียกว่า konst konst นะคะ งานแสดงคือ utställning utställning รวมกันเป็น konstutställning นะคะ ไปดูงานแสดงศิลปะได้นะคะ พรุ่งนี้ Magrood จะไปที่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ Knivsta เป็นสนามกีฬานะคะ เป็นสนามกีฬา แล้วก็เป็นศูนย์วัฒนธรรม เป็นศูนย์กีฬาและวัฒนธรรมนะคะ ตอนเที่ยงถึงบ่ายสามนะคะ ตรงติดกับสถานีรถไฟ Knivsta เลยนะคะ ชื่อของมันคือ ซี อี เค Knivsta ย่อมาจาก Centrum för Idrott och Kultur อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค ประกาศข่าวแล้ว เดี๋ยวเราไป ไปอ่านข่าวกันนะคะ จริงๆข่าวนี้เนี่ยนะคะ มันออกมาตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาแล้ว แต่ Magrood ยังไม่มีเวลาว่างมานะคะ แล้วช่วงหลังๆเนี่ย อ่า ทำคลิปสั้นๆ แล้วก็เล่าข่าวที่ อ่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนบรรยากาศ ต้องสลับกันบ้างนะคะ สลับมาเล่าข่าวดีๆบ้าง ข่าวดีๆในที่นี้นะคะ ก็คือข่าวเรื่องแก๊งอาชญากรรมนะคะ ซึ่ง ซึ่งทางตำรวจเนี่ยเขาสามารถที่จะจับกุมและ และจะดำเนินคดีได้นะคะ คำนวณสัดส่วนมาแล้วคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ Magrood ก็ไม่ทราบว่าเขาคำนวณยังไงนะคะ แต่เท่าที่เข้าใจเนี่ยนะคะ เท่าที่เขาพูดมาเนี่ย เหมือนกับคำนวณว่า มีคดีเท่าไหร่ แล้วก็จับกุมได้ดำเนินคดีแล้วจะส่งขึ้นศาลจำนวนเท่านั้น เขาบอกว่าที่เคลียร์คดีได้เนี่ยมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูว่าสาเหตุหลักๆมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วตำรวจเขาบอกว่าขอบคุณ “บรรดาคุณแม่ๆ” ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาฟังข่าวกันค่ะ ไลฟ์นี้นะคะ แชร์ไปได้ แชร์ไปได้ แท็กเพื่อนมาฟังได้ ใครฟังอยู่ช่วยทักทายกันมาด้วยนะคะ โอเค ข่าวเขาบอกว่า Allt fler gängbrott klaras upp นะคะ แปลว่า ความผิดที่ทำเป็นแก๊ง อาชญากรรมที่ทำกันเป็นแก๊งเนี่ยนะคะ จำนวนหลายคดีนะคะ ที่มันเคลียร์ได้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ Unga gärningsmän lämnar fler spår ใครพิมพ์คำไหน ใครได้ยินคำไหนพิมพ์คำนั้นมานะคะ Unga gärningsmän lämnar fler spår นะคะ แปลว่าอะไรคะ Unga เอ๊ะ spår Magrood เคยแปลแล้วนะคะ spår ถ้าเราขึ้นรถไฟ spår จะแปลว่ารางรถไฟนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ขึ้นรถไฟนะคะ spår แปลว่าร่องรอยก็ได้นะคะ แปลว่าร่องรอย คือ อ่า ผู้กระทำผิดเนี่ยนะคะ ผู้กระทำผิดที่อายุน้อยเนี่ย เขาก็จะทิ้งร่องรอยไว้มากขึ้นไว้เยอะขึ้น เพราะเขาไม่ชำนาญ เขาไม่มีประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียง <coughs> เสียงตำรวจนะคะ ว่าได้ยินไหม ถ้าไม่ได้ยินเดี๋ยวมะ Magrood จะแปลจากตัวหนังสือนะคะ แต่อยากจะให้ลองฟังเสียงตำรวจดูค่ะ ถ้าไม่ได้ยินบอกนะคะ อืม อืม ประเด็นคือเปิดบ่ได้ เอาใหม่ค่ะ
Åldern på gärningspersoner har ju krupit ner i åldern. Det har ju varit gynnsamt för oss, för unga utförare har varit slarvigare.
โอเค ได้ยินเสียงตำรวจไหมคะ ได้ยินเสียงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ ได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะ ถ้าไม่ได้ยินบอก Magrood นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ยิน Magrood จะอ่านให้ฟังค่ะ โอเคนะ ใครที่ฟังอยู่ช่วยตอบนะคะว่าได้ยินเสียงตำรวจหรือเปล่า ได้ยินขอบคุณมากค่ะ โอเค แล้วทางแพลตฟอร์มสีฟ้าได้ยินเสียงตำรวจหรือเปล่าคะ ถ้าได้ยิน Magrood จะได้แปล ถ้าไม่ได้ยินจะได้พิมพ์ให้นะคะ คือบอกเขาบอกว่า อ่า คือวัย วัยของคนกระทำผิดเนี่ยนะคะ อายุเขาน้อยลงน้อยลงนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า det har varit อ่า det har inte varit lika genomtänkt och de har lämnat efter sig mer spår นะคะ คือเวลาที่คนทำผิดอายุยังน้อยใช่ไหมคะ เขาก็ไม่ได้คิดทวน เขาไม่ได้คิดถี่ถ้วน genomtänkt แปลว่าคิดอย่างถี่ถ้วน แต่เนื่องจากเขาอายุน้อย เขาก็ไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วนนะคะ แล้วเขาทำอะไรคะ lämnar efter efter sig fler spår แล้วพวกเขาก็ทิ้งร่องรอยไว้มากกว่าปกตินะคะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อค่ะ
Har inte varit lika genomtänkt. De har lämnat efter sig mer spår, både digitala spår och fysiska spår.
แล้วเขาก็บอกว่านะคะ เขาบอกว่า de har lämnat fler spår, både digitala spår och fysiska spår på brottsplatser ได้ยินคำไหนคะ ร่องรอยที่เด็กเขาทิ้งไว้เนี่ยนะคะ มันมีทั้งอะไรคะ digitala spår เขาทิ้งทั้งร่องรอยทางดิจิทัล ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นข้อมูล เอส เอ็ม เอส เป็นอีเมล หรือเป็นอะไรทิ้งร่องรอยไว้นะคะ หรือทางโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ fysiska spår fysiska spår แปลว่าอะไรคะ ร่องรอยที่เด็กเขาทิ้งไว้สองแบบคือ digitala spår แล้วก็ fysiska spår fysiska spår ก็คือร่องรอยที่ที่จับต้องได้นะคะ ทางกายภาพที่ไม่ใช่ทางดิจิตอลนะคะ ไปต่อค่ะ
Brottsplatser. Det har självklart bidragit också till att vi har varit mer lyckosamma i att frihetsberöva.
แล้วเขาก็บอกว่า det har självklart bidragit till นะคะ คือเหตุผลตรงนี้เนี่ยนะคะ มัน bidra เคยได้ยินคำว่า bidrag ไหมนะคะ bidrag b bidrag เงินสงเคราะห์เป็นคำนามนะคะ bidra b b bidra เป็นคำกริยา เป็นคำกริยานะคะ ความหมายมันคล้ายๆกัน ความหมายคล้ายๆกัน อันนี้เงินสงเคราะห์เงินช่วยเหลือใช่ไหมอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นล่ามแนะนำให้ใช้คำว่าเงินสงเคราะห์นะคะ bidra ในที่นี้บางทีเขาก็สะกดด้วยตัวเกียร์นะคะ อันนี้แปลว่าช่วยให้นะคะ การที่เด็กเขาทิ้งร่องรอยไว้ใช่ไหมคะ มันก็ช่วยให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นในการสืบสวนคดีในการจับกุมแล้วก็ดำเนินคดีนะคะ แล้วเขาบอกว่าทำให้เขาประสบความสำเร็จในการทำไมคะ frihetsberöva dem tidigt att nå åtal och fällande dom นะคะ frihetsberöva นะคะ แล้วก็ nå åtal แล้วก็ åtal och fällande dom อันนี้เป็นศัพท์กฎหมายนะคะ ทำให้สามารถที่จะ free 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 แปลว่าอิสระเสรี frihet ความอิสระเสรี อิสรภาพ frihetsberöva ก็คือควบคุมจำกัดอิสรภาพเขาหรือควบคุมตัวจับกุมฝากขังอะไรหลายมีหลายอย่างมากเลยนะคะ การจำกัดอิสรภาพในแง่ของกฎหมายนะคะ คือจับกุมตัวได้ฝากขังนะคะ แล้วก็แล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะทำให้สามารถที่จะสั่งฟ้องได้มากขึ้น แล้วก็พิพากษาตัดสินว่าผิดได้มากขึ้นด้วยนะคะ
Tar de initiativ och kontaktar oss i högre utsträckning tidigare.
เหตุผลที่สองนะคะ Stöd från allmänheten
Allmänheten är våra bästa spanare. De kan sin
เขาบอกว่า allmänhet allmänheten är våra bästa spanare De kan sin närmiljö หมายถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยนะคะ spana รู้ไหมว่า spana แปลว่าอะไร spana แปลว่าสอดส่องนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าจะบอกว่าสายสืบก็ไม่ใช่นะคะ จะเป็นเขาบอกว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเป็นเป็นหูเป็นตาเป็นผู้ที่ทำการสอดแนมให้เราอย่างดีที่สุด เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขารู้รู้รู้ดีเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมใกล้ๆตัวเขาใช่ไหมคะ รู้ว่าหน้าตาอ๋อนี่คนเป็นคนแปลกหน้ามาหรือว่ารถแปลกๆมาเป็นต้น เดี๋ยวไปฟังต่อค่ะ
Närmiljö. När de ser saker, personer, fordon som inte brukar vara i miljön.
När de ser saker, personer, fordon som inte brukar vara i miljön. เวลาที่พวกเขาเห็นสิ่งของต่างๆ หรือเห็นคนหรือเห็นรถนะคะ ที่ปกติจะไม่อยู่ในพื้นที่แห่งนั้น ไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่นะคะ เห็นอะไรผิดหูผิดตานั่นเอง
Då tar de initiativ och kontaktar oss i högre utsträckning
ซึ่งพอเห็นอย่างนั้นเนี่ยนะคะ พวกเขาก็ initiativ แปลว่าใคร เอ๊ะ Magrood อาจจะต้องพิมพ์ให้นะคะ เพราะว่าถ้า Magrood ไปพิมพ์แล้วมาเปิดเปิดคลิปแล้วมันจะเสียเวลานะคะ ถ้าใครหูดีช่วยฟังช่วยพิมพ์ให้ด้วยนะคะว่า อ่า แล้วประชาชนคนทั่วไปเนี่ยนะคะ เขาก็มีความคิดริเริ่มนะคะ เขาก็ติดต่อพวกเรามามากกว่าสมัยก่อนนะคะ เป็นหูเป็นตาให้ตำรวจนะคะ
än tidigare. Vi ser att fler föräldrar tar ett ökat ansvar, inte bara
แล้วเราก็เห็นด้วยนะคะว่าผู้ปกครองจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยรับผิดชอบมากขึ้น คือมีความรับผิดชอบในฐานะผู้ปกครองมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่เฉพาะประชาชนทั่วไปนะคะ พ่อแม่ก็ติดต่อตำรวจไปด้วย
allmänheten. Och jag vill framförallt lyfta fram mammorna.
Och jag vill framförallt och jag vill framförallt lyfta fram mammorna แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมอยากจะหยิบยก หยิบยกเอ่ยถึงนะคะ บรรดาแม่ๆทั้งหลายนะคะ
Det är mammorna, det är kvinnorna som gör skillnad.
Det är mammorna, det är kvinnorna som gör skillnad ได้ยินไหมคะ Det är mammorna, det är skill- det är kvinnorna som gör skillnad สังเกตพอคนสวีเดนเขาพูดจริงๆเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้พูดเป๊ะเหมือนหุ่นยนต์นะคะ เหมือนคนไทยพูดภาษาไทยนะคะ โอเค Det är mammorna, det är kvinnorna som gör skillnad แปลว่าอะไรคะ ใครฟังทันช่วยพิมพ์มาหน่อยค่ะ เดี๋ยว Magrood พิมพ์ให้ที่ที่เพจแล้วกันนะคะ Det är mammorna, det är mammorna, det det är kvinnorna som gör skillnad นะคะ คนที่ทำให้เกิดความแตกต่างนะคะ คนที่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ คือ คือบรรดาแม่ๆ คือบรรดาผู้หญิงนะคะ คุ้นๆสำนวนนี้มา อะไรนะ สองมือแม่สร้างโลกหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ไม่ไม่ได้มาอวยผู้หญิงด้วยกันนะคะ คือคุณพ่อ คุณพ่อก็ ก็ ก็ทำหน้าที่คุณพ่อด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ในคลิปนี้เขาเน้นเรื่องผู้หญิง
Man uttrycker oro, man berättar om brottslighet.
นะคะ เขาบอกว่ามัน uttrycker oro man berättar om brottslighet คือบรรดาแม่ๆนะคะ เขาก็ uttrycker แปลว่าบอก บอกจากความเป็นกังวลของเขานะคะ แล้ว Magrood จำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไรอีก <laughs> ถ้าไม่จบแล้วจำไม่ได้นะคะ เอ่อ เขาบอกเรื่องความเป็นกังวลนะคะ แล้วเขาบอกเรื่อง สิ่งที่เขา Magrood จำไม่ได้ว่าเขาพูดคำไหนเดี๋ยวนะ ย้อนนิดนึงค่ะ Ja, man berättar om brottslighet นะคะ แล้วเขาก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องความผิดนะคะ คือถ้าพ่อถ้าคุณแม่บรรดาแม่ๆรู้ข่าวเนี่ยนะคะ บรรดาแม่ๆก็จะติดต่อตำรวจไปนะคะ แล้วก็เล่าถึงความเป็นกังวล แล้วก็เล่าถึงเรื่องการทำผิดที่เขาเห็นนะคะ
Man uttrycker oro, man berättar om brottslighet, man berättar om iakttagelser
Man berättar om iakttagelser แล้วก็เล่าเกี่ยวกับการสังเกตการณ์ iakttagelser นะคะแปลว่าการสังเกตการณ์
Av vapen, föremål som kan vara av vårt intresse. Och man
อืมแล้วเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่บรรดาแม่ๆนี่สังเกตเห็นเกี่ยวกับอาวุธ vapen föremål แปลว่าวัตถุหรือสิ่งของนะคะ พอเห็นอะไรที่คิดว่าตำรวจน่าจะสนใจ ตำรวจน่าจะอยากรู้ เขาก็เล่าให้ตำรวจฟังนะคะ
Gör det både utav skyddsfaktorer
เหตุผลที่บรรดาแม่ๆเล่าให้ตำรวจฟังเพราะอะไรคะ Skyddsfaktorer เพราะว่าต้องต้องการจะปกป้องลูกตัวเองนะคะ ปกป้องจากอะไรไปฟังต่อค่ะ
För att en son inte ska riskera att bli en utförare, men
ที่บรรดาแม่ๆแจ้งตำรวจไปนะคะ เวลาเห็นอาวุธหรือเห็นอะไรผิดหูผิดตานะคะ ที่บ้านหรือที่ในตัวลูกใกล้ตัวลูกเนี่ยนะคะ เขาแจ้งตำรวจไป เพราะว่าแม่เนี่ยไม่อยากจะให้ลูกชายของตัวเองเนี่ยนะคะ เสี่ยงที่จะไปเป็นผู้กระทำไม่อยากให้ลูกตัวเองไปทำชาวบ้าน แล้วก็ไม่อยากให้ลูกตัวเองเป็นเหยื่อให้ชาวบ้านเขาทำนะคะ
Även för att han inte ska heller riskera att bli ett framtida offer.
ปัจจัยที่สามนะคะ ปัจจัยที่สามที่ทำให้ตำรวจประสบความสำเร็จมากขึ้นเนี่ยนะคะ ก็คือว่า förändrade arbetsmetoder คือวิธีการทำงานของเขาเปลี่ยนไปค่ะ ไปดูว่าเขาเปลี่ยนไปยังไงค่ะ
Mångt och mycket så handlar om attityd, inställning, kultur.
แล้วก็ประเด็นสำคัญประเด็นใหญ่เนี่ยนะคะ เรื่องเรื่องนี้นะคะ มันขึ้นอยู่กับ attityd ใครพิมพ์ได้คะ attityd แปลว่าอะไรคะ attityd แปลว่าทัศนคติ inställning แปลว่าความเห็น แล้วก็ kultur แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ทัศนคติ ความเห็น แล้วก็วัฒนธรรม
Attityd, inställning, kultur. Vi jobbar mycket bättre tillsammans nu än vad vi gjorde tidigare.
ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ เราทำงานร่วมกันได้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากนะคะ Vi jobbar mycket bättre tillsammans nu.
Förut utredde vi ofta ett enskilt ärende.
Förut utredde vi oftast ett enskilt ärende เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาเขาสอบสวนคดีใช่ไหมคะ เวลาเขาสืบสวนคดีเนี่ย เขาจะทำเป็นเคสเคสไป ทำไปทีละเคสแยกกัน ต่างคนต่างทำนะคะ
Nu tittar vi istället på flera ärenden, sätter det i sammanhang.
แล้วเขาบอกว่า Nu tittar vi istället på flera ärenden och sätter dem i sammanhang เขาบอกว่าแต่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ เราเนี่ยดูคดีหลายคดีพร้อมกัน แล้วก็ดูความเชื่อมโยงสอดคล้องว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะ ดูให้มันเป็นบริบทให้เห็นความสอดคล้อง
Vet att varje enskild händelse ökar risken för vedergällning i miljön.
เรารู้นะคะ เรารู้ว่าเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ สมมุติว่ามีการยิงกันที่นี่เกิดขึ้น ตำรวจก็รู้ว่าถ้ามันมีการยิงกันวันนี้ แสดงว่ามันจะต้องมีความเสี่ยงที่จะมีการแก้แค้นนะคะ ก็เลยคิดคิดรอบ ตำรวจจะคิดรอบกว่าเมื่อก่อนนะคะ <laughs> โอ้ มีคนบอกว่าฟังข่าวพร้อมเรียนภาษาด้วยแถมฟรีด้วย ขอจ่ายค่าฟังด้วยการแชร์นะคะครูเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆ ขอบคุณมากค่ะ
Då är det så viktigt att kunna balansera det här med att utreda det brottet som har skett, men även göra allt vad vi kan för att förhindra, jobba förebyggande, proaktivt.
อันนี้นะคะเขาบอกว่ามันสำคัญมากเลยนะคะ ที่จะต้องหาสมดุลให้เจอนะคะพอมันเกิดคดีนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขารู้ว่ามันจะต้องมีคดีอื่นเพิ่มขึ้นเพราะมันจะต้องล้างแค้นกันแน่นะคะ ต้องล้างแค้นกันแน่ ก็จะต้องหาสมดุลให้เจอระหว่างการสอบสวน สืบสวนคดีนี้ดำเนินนะคะดำเนินคดีนะคะ เอาผิดทางกฎหมายคดีนี้ และขณะเดียวกันก็ต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดคดีอื่นที่จะตามมาด้วย ตรงนี้จะต้องหาสมดุลให้เจอจัดสรรทรัพยากรให้เจอนะคะ
För att inte ska inträffa fler eh, våldshändelser i samma kriminella kontext.
อืมเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์บานปลายขึ้นไปอีกนะคะ แล้วจริงๆมันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินสด สนใจข่าวเกี่ยวกับเรื่องเงินสดไหมคะ ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสวีเดนเขาต้องการจะทำให้เป็นประเทศที่ไร้เงินสดนะคะ ซึ่งคนไทยเรามีปัญหาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องการที่สวีเดนเขาเลิกใช้เงินสด หลายคนไม่พอใจและมีปัญหาในการใช้ชีวิตมากนะคะ เมื่อตอนกลางวัน Magrood ได้ยินได้ยินเขาอ่าให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ นักการเมืองพบผู้สื่อข่าว แล้วคุยคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินสดนะคะ ถ้าสนใจอยากจะรู้นะคะ ช่วยเขียนคำว่าอยากรู้เข้ามาในคอมเมนต์นะคะ ถ้ามีคนอยากรู้มากพอ Magrood จะมาไลฟ์ให้ แต่ถ้ามากระปิบกระปอยคนสองคนแบบนี้ เอาเวลาไปเกาหลังลูกดีกว่านะคะอ่าขยับไม่กล้าขยับกล้องตำรวจมาเพราะไม่รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดนะคะ จอข่าวไม่กล้าขยับจอข่าวค่ะ ฟังเสียงแล้วกันเนาะนะคะ <laughs> ไม่แน่ใจค่ะ โอเคนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยว เนื่องจากว่ามีนักเรียนบอกว่าหนูเตรียมตัวจะไปสอบฟังค่ะครู <laughs> นะคะ ก็เลยมาให้นักเรียนฟังนิดนึง แต่เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยว Magrood จะอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะเพื่อเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงนะคะโอ้ถ้ามีคนอยากรู้เยอะมาทำให้ค่ะนะคะ เวลา Magrood ทำคลิปสั้นให้นะคะ เวลาเจอถามว่าอ่าถ้าอยากรู้ให้เขียนว่าแปล ถ้าเขียนกันมาเยอะๆ Magrood ก็มาแปลให้ ถ้าคนอยากรู้น้อยทำแล้วได้ประโยชน์น้อยก็ไม่ทำค่ะ เวลาจำกัดนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเงินสดกันนะคะ ว่าเขาว่ายังไงไลฟ์นี้พอเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมฝากนะคะไป ดูแวะไปแวะไปดูเพจ เพื่อน แม่ของเพื่อนลูก Magrood นะคะเขาน่ารักมากเขาเป็นคนสวีเดนที่น่ารักมากนะคะเขาวาดรูปอะไรเงี้ยไปถ้าเกิดใครชอบงานศิลปะก็ไปกดติดตามให้กำลังใจกันและกันนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ อย่าเพิ่งไปไหน รอรอ Magrood นะ Magrood ปิดอันนี้ก่อนต้องไปเตรียม ต้องไปเตรียมหาข้อมูลก่อนแป๊บหนึ่งหรืออาจจะแปลสดๆด้นสดๆเลย